สวัสดีค่ะ ฮะ เขินกล้องจังเลยอ่าวันนี้นะคะ อ่าน้องๆอนุบาลสามก็ ฝึกนะคะฝึกสมองซีกซ้ายกับซีกขวาให้ทำงานไปพร้อมๆกันควบคู่กันนะคะโดยวิธีมันประสานกันนะคะสลับกันไปมาระหว่างจีบระหว่างจีบ ไหนจีบคะ แล้วก็ L นะคะ เราจะสลับข้างไปมาช้าๆก่อนนะคะช้าๆนะคะอ่าเปลี่ยนข้าง นี่คือช้าแล้วนะโอ้ยทำได้หมดเลยเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนอ่าดูดีๆนะคะเราจะสลับข้างไปมาให้เร็วขึ้นนะคะ เร็วขึ้นหนึ่งสองสาม อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก็ไปลองฝึกดูนะคะฝึกใช้สมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวานะคะไปควบคู่กันนะอย่าใช้ข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปนะคะเราก็มาให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเราจะมีเพลงอะไรนะคะมาดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ